ดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับเราอีกแล้วนะคะ วันนี้นะเราเราเราคิดออกแล้วว่าเราเราจะแกงอะไรคุณตั้มแต่ว่ามันไม่ได้เรียกว่าแกงป่ะแต่ว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเหมือนจะโทรโทรไปป่วนโทรคอไปป่วนนางนะคะเอ่อ ยู เอ อี เพราะว่าตอนนี้นางไปเก็บตัวใช่ป่ะแล้วก็ปกติอ่ะจะพิมพ์ไลน์คุยกันแล้วก็มีคอบ้างก่อนนอนหรือหรือว่าตื่นหรือว่านางว่างอย่างเงี้ยเพราะว่าเรากลัวนางพักผ่อนไงถ้าเราแบบคอไปอะไรเงี้ยก็รอให้แต่วันนี้นะคะอีฉันจะลองแกล้งโทรคอไปหานางบ่อยๆดูดิว่านางจะสงสัยป่ะว่าวันเนี้ยเอ๊ะแปลกจังเลยทำไมคอมาบ่อยจังวะอะไรเงี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวตามไปดูกันนะคะ
ค่ะเดี๋ยววันเนี้ยเรายังไม่ได้โทรเลยนะมีแต่พิมพ์คุยกันเดี๋ยวเดี๋ยววันเนี้ยลองโทรไปก่อนรอบแรกนะ ติ๊ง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 ดูดินางจะรับเปล่า รับไหมเนี่ย บอกว่า no ไม่รับ เป็น พับจี ป่ะ บอกว่าจะไปกินข้าวเมื่อกี้ถ้าจะลงไปกินข้าวนั่นโอเคทุกคนเดี๋ยวเราโทรใหม่นะแป๊บนึงนะ อีกรอบอีกรอบถ้าไม่รับก็คือคงกินข้าวอยู่นะทุกคนเดี๋ยวเราค่อยค่อยโทรไปอีก โทรเก่ง โทรอีกทีอีกสักสองที นึกว่ารับตกใจอีกทีอีกทีกินข้าวอยู่แน่เลยแล้วมันก็จะตกใจเอ๊ะทำไมโทรมาหลายรอบจัง ยังนะคะยังนะคะยังนะคะ
อ่าแสดงว่ากินข้าวจริงจังค่ะทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวนางก็ตกใจนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูเดี๋ยวโทรมาโทร โทรแล้ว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  สวัสดี
ไปไหนอ่ะ
ข้างนอก ทำไมเขาโทรไปไม่รับเราเมื่อกี้ อยู่สด
กินข้าวอยู่
จริงเหรอแล้วไปไหนเนี่ยย้ายโรงแรมแล้วเหรอ เออข้าเพิ่งมาถึงข้ามาเอาขนม
แต่งตัวแหม
<laughs> ทำไม น่ารักจะตาย อุ้ย <laughs> มาถ่ายรูปไงเราจะถ่ายรูป ทำไม แล้วเขาโทรไปตัวเองไม่ยอมรับว่า
ไม่เขากินข้าวอยู่
เออ
อะไรยังแรมแล้วอยู่
เขาถึงแล้วเนี่ยเดี๋ยวเขาจะลงไปเอาขนม อะไรวะฮีตันอะเรียบด่วนเนี่ยตรงเรียบด่วน
อ๋อ
เออ ทำไมคะ
เอ๊ะ
โอเค วางอะ เดี๋ยวเดี๋ยวลองโทรไปอีกไงเขาถึงแล้วนะ เขาจะลงรถแล้วนะ อืม ทำอะไร เปล่าเขาจะเขาจะลงรถแล้วนะ เปล่าก็ไม่มีอะไร เอดับรถไปไม่มี มาแล้วมาแล้วมาแล้ว อะไรนะ
เร็วดิแต่งตัวอะไร
ไม่ก็แต่งอย่างนี้ เอาไว้ ไม่ใช่แล้วอะไรก็น่ารักนี่เออ โอเคค่ะลงแล้วดับรถก่อน โอเคนะ เห็นป่ะเห็นป่ะถ้าโทรบ่อยมันสงสัยไงเห็นไหมเขาบอกแล้วเห็นป่ะแบบเลิกลากเราเราไม่ได้เลิกลากนะแต่โทรบ่อยนางก็จะสงสัยเดี๋ยวลงไปเปลี่ยนรองเท้าแล้วเดี๋ยวโทรอีกดูดิกูจี้เห็นไหมทุกคนบอกแล้วว่านางจะต้องสงสัยคือหาเรื่องแกล้งยากมากเดี๋ยวจะโทรไปอีกเดี๋ยวโทรไปอีก
เห็นอ่ะ อืม เออ
นางจะสงสัยไง เราว่า ไม่ถ่ายรูปเสื้อผ้าเฉยๆทำไมหรอ ขอถ่ายรูปก่อนแป๊บนึงนะ
โอเคโอเค
อ๋อ เพราะว่าสงสัยมีการพิมพ์มาถ่ายรูปอะไร
เออ
อ่ะ เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราจะโทรไปอีกอ่ะเดี๋ยวเขาแบบเหมือนเว้นจังหวะหน่อยไม่งั้นเดี๋ยวนางจะสงสัยเห็นป้าแค่เมื่อกี้ก็สงสัยแล้วรอบที่สองโอเค
เออ
มาทุกคนเราก็จะมาโทรต่อนะจ๊ะเพราะว่าเราไปเอาขนมมาแล้วเราจะโทรหานางไม่รู้จะรับป่ะนะเพราะว่าขึ้นขึ้นรถแล้วอ่ะน่าจะไม่รู้จะรับเปล่า โทรอีกที โอ้ ทำอะไร
ว่า
เอาทำไมกล้องไม่เปิดทำอะไร
หลับครับ
เอาเหรอจริงเหรอจะนอนเหรอ นี่เขาไปเอาเค้ก
อะไร
เค้กไงที่บอกอ่ะ
อ๋อ
เออเนี่ย มาเอามันมีที่นี่ไง
อ๋อครับ
เดี๋ยวจะไปหาข้าวกินแล้วยังไม่ได้กินข้าวเลย
โอเค
เฮ้ย
แต่บอกเดี๋ยวต้องนอนก่อน
ครับ จะนอนเหรอ
ใช่
โอเคโอเค
อะไรถามอะไร
บาย ไม่ก็ขำเฉยๆบอกจะนอน โอเคครับ
เสร็จแล้วบอกนะ
โอเคโอเค
โอเค
อุ้ยนางจะนอนอ่ะแกฉันจะก่อกวนนางไง
อืมไม่ไปแกล้งเขาเออ
ค่อยโทรกลับไปใหม่เนาะ
เออ
ให้นางนอนก่อนเนาะไม่อยากก่อกวนเพราะว่าเมื่อเช้าก็ไปเห็นบอกว่าไปอะไรนะไปเข้ายิมไงตอนเช้าอ่ะก็เลยแบบเออเดี๋ยวจะแก้แต่นางเมื่อกี้นางก็สงสัยนะอะไรขับอะไร
อืม อืม
เห็นว่าเราเลิกลากเหรอเธอ
เออ
โอเค ทุกคนเดี๋ยวเราจะโทรไปอีกนะ ขำอ่ะ โอ้ยก็ แต่ตอนนี้นางไม่รับแล้ว ว่า มาหาข้าวกินที่เซ็นทรัล เพราะว่าตรงเมื่อกี้ไอ้คิดตันฮะ ไอ้คิดตันมันแบบว่าของน้อยเนาะ เริกรัก ต้องหาอีกสัญญาณต้องหา อ่ะนางโทรกลับมาแล้วทุกคน ว้า ไม่ใช่อ่ะ เป็นคนจีน
อืม
โอเค
นะ
เดี๋ยวเขา รอลงรถเนี่ยแหละ
โอเค ครับ ไปหากินข้าวก่อน
โอเค ครับ
บาย
ครับ
เดี๋ยวโทรไป เฮ้ จะพูดเดี๋ยวโทรไปก่อกวนต่อโป๊แตกเลยนะ
เออ โป๊แตกค่ะพี่นัท
โอเค เราไปหาข้าวกินกันดีกว่า ทุกคนอันนี้ก็เรากลับเข้ามาจากการทำกิจวัตรประจำวันที่ออกไปข้างนอกนะคะ ก็ตอนนี้ก็คือสองทุ่มแล้วนะคะ เราจะลองมาโทรไปอีกรอบนึงแล้วเราจะลองถามนางสิว่าสงสัยหรือเอะใจไหมว่าทำไมวันนี้คอหาบ่อยมาก เดี๋ยวเรามาดูกันว่าว่านาง ว่านางจะแบบเอะใจไหมแต่ว่านางก็คงเหมือนจะเอ้ยวันนี้มันแปลกๆเลยเห็นป่ะดูดูดิฉันเลิกลักอะแกมาลองโทรไป
อืม พี่นั่นแหละเลิกหลัก
กูขำอ่ะ เก็บของอยู่หรือเปล่าก็ไม่รู้ อ้าวหลับเหรอ
ใช่กำลังจะนอน
มันกี่ทุ่ม
จะรอจะรอ ฮะ
เฮ้ยมันกี่โมง
อ้าวสิบเอ็ดครับ
เอาวันนี้เขาไม่ซ้อมเหรอ
มันตรวจโควิดออกนอกห้องไม่ได้ เดี๋ยวเขาเอาข้าวมาส่ง
อ๋อ อ๋อ
ถึงพรุ่งนี้เลย
เขาเพิ่งถึงบ้าน ตัวเองรู้ป่าวทำไมวันนี้เขาโทรคอหาตัวเองบ่อย
อืม
<laughs> ตัวเองแปลกใจไหม
ทำไม
แปลกใจเหรอ ว่าทำไมมันแปลกๆมันโคตรคอมาบ่อยจังวะอย่างเงี้ยหรอ
ครับ ทำไม
<laughs> ไม่เขาถ่ายไอ้นี่ไงทำคอนเทนต์ไง <laughs> ดูดิว่า
อ๋อ
เออดูดิว่าตัวเองจะแบบไอ้นี่เปล่าแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ แปลกใจไหมอย่างเงี้ยนะ <laughs> เขาว่าแล้วแล้วแต่เขาว่าอยู่โทรไปสองรอบตัวเองก็ต่อ
ก็ว่าตัวเองทำไมแบบดูดีๆวะ
<laughs> ดูดีๆ
ดูแบบ
<laughs> มันดูเริกรักเหรอ
แต่ขับ
อืม
เออมันขำ <laughs> ตลกอะแก เป็นไงเขาว่าแล้วตัวเองต้องไอ้นี่ไม่ต้องยุ่ง
ตาม
ก็ถือ ถือให้
ตลกปะเขา
ตัวถือตัว
แต่ไม่รู้เขาเอาข้าวส่งถึงกี่โมง
ว่าแล้ว อืม ข้าว่าแล้วเองต้องรู้สึกแต่แต่ไม่ไม่ได้เอะใจใช่ป่ะหรือเอะใจอยู่
ทำไมไม่เอา เอะใจเพราะว่า
เพราะตัวเองไม่เคยโทรใช่ไหมเขาไม่ค่อยโทรไปเลย
เออแล้วก็พอครั้งที่สองอ่ะเหมือนแบบตอนขับรถแล้วก็ อะไรวะหัวเราะแต่ ไม่อะไร
ทีแรกจะโทรถี่กว่านี้อีกกลัวแบบกลัวไม่รับ ก็เลยบอกยังบอกน้องเลยบอกว่าเอ้ยดูดิรอบสองดูไอ้นี่แล้วแบบเอ้ย มันแปลกๆขำแปลกๆเงี้ย <laughs> ที่ว่ะ
เหมือนนะ
อุ้ย ก็สรุปนะคะวันนี้ก็คือ นางก็แอบสงสัยเราอยู่นิดนึงเพราะว่าปกติอะถ้าโทรคุยกันอะโทรคอน้อยส่วนใหญ่จะพิมพ์เพราะเนี่ยจะชอบแบบนั่งดูซีรีส์อะไรไปอย่างเงี้ยจะแบบโทรโทรน้อยแบบวันหนึ่งประมาณสามสี่ครั้งเนี่ยแหละเออหรือว่าตอนนางว่างแต่ก็คือก็จะคอโทรคอไม่บ่อยแต่นางก็ แอบสงสัยอยู่เห็นไหมทุกคนบอกแล้วว่าหาเรื่องแกล้งหรือว่าไอ้นี่นางยากมากๆนะคะก็แต่ว่าก็ถือว่าทำสำเร็จนะนางนางก็ไม่ได้ไม่ได้รู้นะแค่แอบสงสัยก็เลยแบบตอนคลิปสุดท้ายที่โทรไปรอบสุดท้ายเห็นปะก็เลยแบบบอกไปเออนางแต่นางก็บอกอยู่ก็ว่ารู้สึกแปลกๆทำไมดีๆนะก็เลยแบบทำให้นางสงสัยด้วยแต่คือแบบคือไม่เคยแบบไอ้นี่อย่างเงี้ยถ้าทำคลิปอะไม่เคยแบบไปแกล้งอะไรเงี้ยแบบ มันก็หาทางแกล้งยากอยู่นะเพราะนางแบบว่าขี้สงสัยถ้าทำอะไรไปแปลกๆนางก็จะแบบ เหมือนแบบเอะใจแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็สำหรับคลิปนี้นะคะเราก็จะไปกันก่อนนะคะเอาไว้แค่นี้ก่อนเนาะก็คือแกงได้แค่นั้นนะคะ <laughs> แล้วก็ไว้ติดตามกันใหม่นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะแล้วเดี๋ยวคลิปต่อไปจะทำอะไรก็เดี๋ยวจะมาลงให้ดูนะคะบ๊ายบายค่ะ